นตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการ คืออายุวันนะสุขภาระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ อาวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัตตาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ มามีเป็นเศรษฐีเด้อผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอยู่เย็นเป็นสุข พระ ลูกคำทับบ้าน นิมนต์ ไป เข้าสมุนไพรไปทำธุระจัก10 นาทีนะครับเด้อ ให้เวลา10 นาที ผู้อยากไปเข้าวัดเข้ายา <laughs> ส่วนแม่ขาว แม่ขาวยังไม่ได้บวชเป็นบ่บวชไป บ่ แม่ขาวได้บวชซะก่อน นะ
เฮ ปะเก สัมปะเก กา ตันชาลีอัน เทวารัง อาณา จา ทัง สันติ หาสา สา ปาราจา หาจา ต ติกา เอเต โต ธัมมา อนุกัง เอ มา ปะทัง เท้าสัง มณีพร แล้วก็ลง ในปลงมา จงมิตร ทิส กา ว่าบริษัททุกผู้ปลง น้อมมา นมัสการ ประดิษฐาน นา ที่ ทรง ไหวแล้วจึงบังคม ธุลีบาทพระสัมมา ขอ ว อันพระ พระ มโหฬาร ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อย ก็ยัง มี ขอ องค์พระจอมไตร โสธรรมา อันรู้จริง โลก ปฐพี ให้จงโปรดแสดงธรรม ขอนิมนต์ ท่านเจ้าฟ้า ผู้พิชา อา โต โปรดแสดง พระศาสดา เทศนา แล้วว่านี้ เพื่อให้ สำเร็จผล แก่ปวงชน บริวารนี้ สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนา เอ่ย ขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมา สีลังวิโสทะเย ติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็น อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว ขอถวายความเคารพพระสงฆ์หมู่ใหญ่ นะทั้ง พระ อาจารย์กรรมแล้วก็พระลูกกรรมพระปริวาส ตลอดถึงญาติโยมพุทธศาสนิกชน นะขอ ความงอกงามในศีลในธรรม นะจงบังเกิดมีแด่นะสาธุชน ทุกคนทุกท่าน ณ บัดนี้ กล่าวกับผม หรืออาตมาภาพ ก็จะขอ ปฏิสันถาน เพื่อจะนำธรรมะ เท่าที่ตัวเอง ได้ศึกษาได้เข้าใจ ประพฤติปฏิบัติมา มาเป็นการต้อนรับ กับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ทุกรูปตลอดถึง ญาติโยม พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านเอามือลงแล้วก็ตั้งใจฟัง นะ